สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจามิน สแลมมันกุล ม.1/3 เลขที่ 22 ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าตำนานนิทานพื้นบ้านเรื่องเกาะหนูเกาะแมวครับ เมื่อนานมาแล้วมีพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งคุมเรือสำเภา เขาได้ทำการค้าขายระหว่างเมืองจีนและเมืองสงขลา เมื่อสินค้าของเขาหมด เขาก็ได้เดินทางมายังเมืองสงขลาเพื่อจะซื้อสินค้ากลับไปที่เมืองจีน วันหนึ่งขณะที่พ่อค้าอยู่ที่เมืองสงขลา เขาได้เจอกับหมาแมวคู่หนึ่ง มีรูปร่างหน้าตาน่าเอ็นดูมาก เขาจึงซื้อขึ้นเรือไปด้วย พอหมาและแมวอยู่บนเรือได้นานก็เริ่มเบื่อ จึงค้นหาวิธีที่จะออกไปจากเรือนี้สักที หมาได้บอกกับแมวว่าพ่อค้าเรือมีดวงแก้ววิเศษ ซึ่งหากใครมีในครอบครองแล้วจะไม่จมน้ำ ซึ่งแมวก็ได้คิดค้นกลอุบายให้หนูซึ่งอยู่บนเรือด้วย ได้ทำการขโมยลูกแก้วของพ่อค้าเรือนั้นมาและหนูจะขึ้นฝั่งไปด้วย เมื่อเรือกลับมาถึงสงขลา หนูก็ได้แอบลักขโมยดวงแก้ววิเศษนั้นมาโดยอมไว้ในปาก ซึ่งหลังจากนั้นทั้งสามตัวหนูแมวหมาก็ได้กระโดดลงจากเรือ และว่ายน้ำขึ้นฝั่งไปที่เมืองสงขลา หนูซึ่งว่ายน้ำอยู่ข้างหน้าก็ได้เกิดความโลภขึ้นมา ว่าถ้าหากถึงฝั่งแล้ว แมวกับหมาได้เกิดแย่งลูกแก้ววิเศษนั้นไป หนูจึงรีบว่ายน้ำให้ถึงฝั่งเร็วๆ แต่ว่าแมวที่คิดแบบนั้นเหมือนกัน จึงรีบว่ายน้ำเข้าหาหนูให้เร็วที่สุด และระหว่างที่หนูกำลังว่ายหนีนั้น หนูก็ได้เผลอตกใจเผลอปล่อยลูกแก้ววิเศษตกลงไปในทะเล หลังจากที่ดวงแก้ววิเศษนั้นหายไป พลังที่คุ้มครองไม่ให้จมน้ำนั้นก็หายไปเช่นกัน หลังจากนั้นทั้งหนูและแมวก็ได้เกิดความเหนื่อยล้าและเสียชีวิตไปในที่สุด จึงเกิดเป็น เกาะหนูและเกาะแมวที่อ่าวหน้าสงขลานั่นเองครับ ส่วนหมาแม้ว่าจะว่ายน้ำถึงฝั่งได้ แต่ว่าเพราะเหน็ดเหนื่อยจนสิ้นใจตาย ก็เลยกลายเป็นหินที่เขาเรียกว่าเขาตังกวนนะครับ ส่วนดวงแก้วที่แตกละเอียดลงในทะเลนะครับ ก็กลายเป็นหาดทรายแก้วอยู่ทางเหนือของแหลมสนอ่าวสงขลานะครับ ส่วนข้อคิดนะครับก็คือความโลภและความเห็นแก่ตัวนำมาซึ่งความพินาศนะครับ ต้องอยู่ร่วมกันแบบสามัคคีถึงจะอยู่รอดนะครับ ก็เหมือนหนูกับแมวเมื่อกี้เลยนะครับ ที่ผมเล่าไปที่แย่งกันแย่งลูกแก้วนะครับ